มไปแล้วไอแสงโสมไปไหนอ่ะ
นี่ครับ
แล้วโยไม่บินเข้ามาเหรอ
น่าจะหลับครับ
น่ายังไม่ตื่นครับลุง
โอเคไปเดี๋ยวเราจะวิ่งรอบอูกัน
กี่รอบครับ
รอบเดียวรอบเดียว
รูปหัวใจใช่ไหมลุง
โอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
ใช่รูปหัวใจรูปหัวใจเดี๋ยวเจ็ดโดนไปสองรอบไปอยู่เฉยไม่เป็น
เริ่มได้
อะไรอะไรโอ้ลุง
โอ้ยโอ้ 5 ทุ่ม 10รีเมืองอะไรเนี่ย
คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย
ไปเลยเดี๋ยวลุง
ไปเลยตอนนี้เลยครับ
นี่ ตอนวิ่งอ่ะตอนวิ่งก็ตะโกนไปด้วยว่าผมจะขยันมากกว่านี้ครับเข้าใจป่ะ
เอ้ยผมก็ส่งเงินนะ
ลุง
โอ้เกินไป
ผมก็ส่งเงินนะครับ
ผมส่ง
ไม่เข้าประเทศ 2-3 วันหายหัวไปเลย
รันจะขึ้นรถเขาไม่วิ่งครับนี่ครับ
ไอ้รันอ่ะไอ้รันอยู่
ดูดิครับ
ไอ้รันมาทุกวันดูดิไอ้รันมาทุกวันเงินแกงก็ส่งแล้ว
มาทุกวันแต่ไม่ส่งอ่ะ
ส่งแล้วส่งแล้วไอ้รันส่งแล้ว
กันน่ะ
ไอ้รันส่งแล้ว
แต่รันส่งช้าครับ
แต่มันส่งแล้วไงแต่มันส่งแล้ว
ดูรัน
ผมทำอะไรก็ได้แล้วก็ส่งเงินแกงแล้ว
เสียใจเสียใจเสียใจ
แต่มันส่งเงินแกงแล้วไงรันอ่ะ
เสียใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
โอ้โหต่อยไม่โดนเงี้ยชัวร์เลย
คือจะให้ประชาชนกูอย่างเงี้ยอยากให้มันไปชนน้อยหน่อยดิพี่
ชัวร์เลย ชัวร์เลย
ใช่อยู่วะ
น่าจะโลฮานน่าจะโลฮาน
เสียโซฮานปะเนี่ย
น่าจะโลฮาน ถีบไม่ล้มแบบนี้น่าจะโลฮาน
ไม่ล้มสิเฮียไอ้หนาล้ม
มันล้มเองอะดิเมื่อกี้
ไม่มีปากกระหลามด้วยเมื่อกี้เห็น
ใช่ใช่ใช่
เราวิ่งบนฟุตบาทนะ เดี๋ยวโดนรถเสย
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
โดนรถหิ้วซะมั้งวะ
อ้าว
ทำอะไรกันอ่ะ
มาแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไอซาโบมันไปตามอยู่ซาโบมันไปล่าอยู่
สวัสดีครับเพิ่งตื่นครับโทษทีครับ
มาวิ่งพร้อมกันเลยไหนวะไหนปิ๊กอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง
ใครปิ๊กวะ
โอ้ตะภาพ
อ๋อเห็นแล้ว มาวิ่งพร้อมกันเลย
เดี๋ยว
ไอเอดีไหมเอา
ไอ้นี่ซา
เอาเอดีไหม
ไอซาโบมาเลยนี่หว่า เอ้าแล้วเมื่อกี้ใครขึ้นรถไปกับ
ใครเอาเปล่า
เมื่อกี้ใครขึ้นรถไปกับเขาวะ
นี่ไง
เนี่ยคนตามมาลง
อ้าว
เนี่ย
ไม่ใช่โดนมันชนโดนมันชน
โอ้โหได้บาย เอาหมอหนีให้บอล
แม่มาขาดถุยใส่อะไรกลางวงเลยแล้วเมื่อกี้
คือใครว่าเมื่อกี้
ไม่รู้เลย
มันคือใคร วูดดำ
เล่นสะทุนชิบหายเลยแม่งใครวะ
ขับมาโซ่
ถ้าเป็นโฟคิงนี่กูยังจะเชื่ออยู่นะ
อย่าให้รู้นะ
มาเจอเซิร์ฟที่
ไอหมาลอกกัด ไอหมาลอก
เดี๋ยวลุงไปเอาจักรยานก่อน
รู้อะไร
ไปดิ
ไปเริ่มกดตะโกนกันด้วยกดตะโกนกันด้วย
ผมปรับไว้อยู่แล้ว
มันดังอะดิลงปวดหัว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอหมอแป๊บนึงแล้วรันเขาไปเอาจากจักรยานมาไหม
อันนี้ทำอะไรกันเนี่ยครับเนี่ย
วิ่งทำโทษไม่ยอมเข้าประเทศ
ลงมาครับลงมาวิ่งด้วยกันครับ
ผมอยากไบฟอร์เดสอ่ะ
ไม่ได้
เมื่อวานผมเข้าอยู่นะเมื่อวานผมเข้านะเมื่อวานผมเข้านะ
ได้ตามเขาปะไม่เจอใช่ไหมพี่
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ชายครับ ลุงอยากจัดทริปไบฟอร์เดสอ่ะ
ไม่แต่ตอนเนี้ยทำโทษก่อน
ใส่เสื้อเหลืองเป็นสลิมเลย
กูยังไม่มีเลยมึงจะเอาไปฟอร์เดสทำไม
ไปซื้อซ็อกเกอร์ดิ
ทำโทษก่อนเลยตอนเนี้ย
แพงโพด
500ไอ้เหี้ย
แพงไอ้เหี้ย
มึงมายืมกูก่อนก็ได้มาดอกเบี้ย500
ทั้งบัตรทั้งตัวกูเหลืออยู่2,000
เออ
กูซื้อยาไปหมดเลยหมดเลยหมดแบบเกลี้ยงเลยอ่ะ
มึงมีอะไรในยาตัวเนี้ย
ยามี117
นั่น
ซื้อทำไมขายทำเอง
ไอ้รถมอไซค์เมื่อกี้ที่มันเอาไป
ทำไมมันตีไม่ล้มวะ
ไอ้รถมอไซค์ใช่ไหมมันตีไม่ล้มก็เลยสงสัยว่าเป็นโลหะหรือเปล่า
ไม่ล้มนะล้ม
มันล้มเองไม่ใช่เหรอตรงนู้นอ่ะ
เมื่อกี้เฮียเจ็ดก็ตีไม่โดน
โดนรถกูเห็นจ้าจ่าเลยกูตีโดนปกติมันต้องตีคนแล้วมันตีโดนรถด้วยทีเนี้ย
มันต้องปกติมันต้องทีไม่เหรอไอ้ที่เมื่อกี้ที่ล้มเองนั่นน่ะเพราะว่าเหมือนเสาไฟในภาพมันน่าจะบักแล้วหล่นลงมาทับ
ใช่ครับพี่
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นที่ล้มอ่ะ
แต่รถเมื่อกี้ใช่รถมันปะ
ไม่ใช่หรอก
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่อีก9 นาทีนะครับเราพี่วิ่งเลยไหมครับ
วิ่งเลยไป
แล้วเรียกหมอไปยังอ่ะ
ไป
งั้นเอางั้นคนนี้เอาไว้ที่หลังดีกว่า
ได้
วิ่งไปวิ่งครึ่งรอบเอง
ไปเฮ้ย
เปล่า
ขยันมากกว่านี้ครับ
พูดด้วยผมจะขยันมากกว่านี้ครับ
จะไปตีบูครับจะไปตีบู
จะขยันให้มากกว่านี้ครับ
จะไปตีบูครับจะไปเรื่อยให้มากกว่านี้ครับ
โอ้ปี
ใครเมื่อกี้โยเหรอโยเหรอเมื่อกี้โยพูดเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เพิ่มไปอีกหนึ่งรอบ
โอ้โห
จะขยันให้มากกว่านี้ครับ
ยูกี้พ่อหนุ่มทำ
จะขยันให้มากกว่านี้ครับจะฟาร์มทุกวันเลยครับจะทำงานดำทุกวันเลยครับรถ GTB ก็ขอยืมด้วยนะครับ
ได้ครับได้
จะไปตกปลาทุกวันเลยครับ
ไอแซมมายืมลุงทุกวันอะ
เลย จะไปทำผักจะไปทำทุกอย่างเลยครับ จะไม่อู้อีกแล้วครับ
ขอโทษทีครับ
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเดย์ไก่เจ็ดเลยเว้ย
ก็เลยไปเล่นโฟคิงแป๊บเดียว
เจ็บคอครับลุง เจ็บจริงอันเนี้ย
เสียงแหบลงนะครับ
รออะไรอ่ะเจ็บคอเลยเนี่ย ถามไอ้แสงโสมดิ
พ่อหนุ่มมีแฟนยังคะ
จะไม่ทำอีกแล้วครับ
จะฟาร์มครับ
จะฟาร์มทุกวันเลยครับ จะขยันให้มากกว่านี้ครับ
เลี้ยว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 อ๋อไม่เลี้ยวนี่หว่าตรงถูกแล้วตรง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 ถูกแล้วตรงถูกแล้วโทษโทษโทษ โทษทีโทษที พวกเองไม่ยอมเข้ามาดู
ต้องตามผมไปตามนู่น
เองเดี๋ยวเองขี้โกงเดี๋ยวเองรัดอ่ะ
ไม่โกงผมจะรัดยังไงวะลุงก็ผมก็ต้อง
เนี่ยไอ้รัดสายหน้านี่เลยเนี่ย
ถึงหลังมันอยู่ดีอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้างประเทศนู้น
ขายของครับ เงินดีลุงเงินดี
จะไม่อู้อีกแล้วครับ
ครับไม่อู้แล้วครับไม่อู้ครับ
จะขยันฟาร์มทุกวัน
ขยันฟาร์มเลยครับ
จะฟาร์มเหมืองให้เยอะกว่านี้ครับ
ฟาร์มเหมืองในประเทศไหนครับ
ของผมนี่แหละครับ
อ๋อครับ
พวกคิงไม่เล่นละครับตีสปีดเบรไม่ติด
จะขยันได้มากกว่านี้ครับ
ครับจะจกสายไฟจะจกปูนจะขายยาให้ดีกว่านี้ครับ จะไม่เรียนอีกแล้วครับ
ดีมากดีมาก
ผมจะไม่เรียนอีกแล้วครับผมทำตัวดีครับจะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ครับ ผมก็จะฟาร์มปลาด้วยครับ
ผมจะฟาร์มปลาทุกวันเลยครับ
พูดถึงถ้าเองว่างเองไม่ลองขึ้นอาวุธขั้นสองดูอะ
ขึ้นอาวุธขั้นสองเหรอครับ ได้ครับ
ไอ้ไม้กอล์ฟอะ
ผมว่าผมชอบไมเบสมากกว่าครับ
มันติดง่ายกว่านะ หรอหรือว่าถนัดไอ้นี่หรอไม้เบสหรอ
ใช่ใช่เพราะ ผมฝึกมาผมก็ฝึกแต่ไมเบสอะครับ ผมไม่เคยฝึกไมกอล์ฟ
อ๋อ
ผมจะขยันได้มากกว่านี้ครับ
รอบอะลงกี่รอบอะ
รอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว
กินเหล้ากินเหล้าเครียด ชื่นใจ
ไอ้เหี้ยอย่าไปคนไปหอบแดก